ฮันแน่กำลังสงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะว่าระหว่างการทาครีมหรือว่าทานอาหารเสริมแบบไหนดีกว่ากัน และแบบไหนได้ผลเห็นผลเร็วกว่ากัน บอกเลยนะคะว่ากระแสการดูแลตัวเองเนี่ยมาแรงมากๆ และยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตแบบไม่รู้จบอีกด้วยค่ะทำให้ปัจจุบันนะคะ มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ออกมาเพื่อตอบโจทย์การดูแลสุขภาพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์และอาหารเสริมสำหรับการบำรุงผิว อย่างพวกคอลลาเจนหรือวิตามินต่างๆ ที่สามารถนำสารเหล่านี้ไปใส่ได้ทั้งอาหารเสริมแล้วก็สกินแคร์ค่ะ ซึ่งทำให้ผู้บริโภคนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะรับประทานอาหารเสริม หรือว่าเราจะทาสกินแคร์บำรุงผิวดี อ้าวแล้วแบบไหนได้ผลดีที่สุดล่ะ บางคนก็เชื่อว่าการทานี่แหละได้ผลดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเป็นการทาลงบนผิวโดยตรงเลย แต่บางคนก็มีความเชื่อที่ว่าต้องกินเข้าไปสิกินเข้าไปเลยบำรุงจากภายในได้ผลมากกว่าอยู่แล้ว ไม่ต้องเถียงกันนะสำหรับคลิปนี้กิฟมีคำตอบให้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกิฟก็จะพาทุกคนไปไขข้อสงสัยกันค่ะว่าการทาหรือการรับประทานแบบไหนดีกว่ากัน และสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ที่กำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยฉันจะทำแบรนด์สกินแคร์หรืออาหารเสริมดี บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ และก่อนที่จะไปฟังกันต่อนะคะฝากกด Subscribe ให้ Cosmania ก่อนค่ะ หากกดเรียบร้อยแล้วเราไปต่อกันได้เลย ก่อนที่จะไปหาคำตอบว่าแบบไหนดีกว่าเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนค่ะว่า ระบบกลไกการทำงานของการทานกับการทาเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร เราเริ่มจากการทาสกินแคร์กันก่อนค่ะ อันดับแรกนะคะกิฟต้องบอกก่อนนะคะว่าผิวของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย แถมยังมีโครงสร้างที่ซับซ้อนนะคะ เพื่อทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันตัวเรา จากปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ รังสี UV หรือสารเคมีต่างๆ ค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าการมีเกราะป้องกันที่แข็งแรงเนี่ยท้าทายวงการสกินแคร์ไม่น้อยเลยล่ะ เพราะเราต้องมั่นใจว่าส่วนผสมในผลิตภัณฑ์นั้นๆ จะสามารถซึมผ่านป้อมปราการผิวทั้งหลายเหล่านี้ ลงไปถึงจุดที่ต้องการบำรุงได้ โดยชั้นที่เราให้ความสนใจกันมากเป็นพิเศษนะคะ ก็คือชั้นผิวหนังกำพร้าชั้นนอกสุดเลย เพราะถือว่าเป็นชั้นที่แข็งแรงที่สุด เนื่องจากประกอบไปด้วยเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว ผิวหนังที่แห้งขาดความชุ่มชื้นและจับตัวกันหนา ดังนั้นสารออกฤทธิ์จึงต้องมีประสิทธิภาพในการซึมผ่านชั้นผิวหนังชั้นนี้ ไปยังชั้นของเซลล์มีชีวิต เพื่อให้สารออกฤทธิ์ปรับเปลี่ยนกลไกการเกิดกระบวนการต่างๆ ภายในเซลล์ได้ เขาก็เลยได้มีการศึกษาออกมาค่ะว่าสารจะมีวิธีทางไหนบ้างที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ และมีวิธียังไงบ้าง จนมาพบว่าสารสามารถซึมสู่ผิวลงไปยัง target site ได้ 3 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะก็คือซึมเข้าสู่รูขุมขน สารที่จะสามารถแพร่เข้าสู่เส้นทางนี้ได้นะคะ ต้องมีคุณสมบัติที่มีขั้วประจุหรือชอบไขมัน มีขนาดที่เล็ก มากๆและสามารถที่จะสะสมในรูขุมขนแล้วค่อยๆ ปล่อยออกมา พร้อมกับออกฤทธิ์ได้แบบเนิ่นนาน เหมาะกับสารที่ออกฤทธิ์บริเวณรูขุมขนหรือต่อมไขมันนะคะ อย่างเช่น สิว ผมร่วง ส่วนช่องทางที่2นะคะก็คือเส้นทางผ่านเซลล์ผิวหนังโดยตรงเลย สารที่จะเข้าเส้นทางนี้ได้นะคะ ต้องเป็นสารที่มีขั้วสามารถซึมผ่านได้ โดยรูนี้สามารถขยายใหญ่ขึ้นได้ในสภาวะที่ผิวหนังชุ่มชื้น และเส้นทางสุดท้ายที่สารจะซึมผ่านเข้าไปได้นะคะ คือเส้นทางผ่านระหว่างเซลล์ ในชั้นผิวหนังนะคะ จะเห็นได้ว่ามีการเรียงตัวของเซลล์ผิวหนัง และมีช่องว่างระหว่างเซลล์ ซึ่งมีลักษณะชั้นน้ำมันเรียงตัวสลับกับชั้นน้ำและมี fatty acid คอเลสเตอรอลและ ceramide แทรกอยู่ สารนะคะก็จะแพร่ผ่านช่องทางระหว่างเซลล์นี้นั่นเอง ซึ่งถ้าหากเราทำให้สารออกฤทธิ์นะคะ ซึมผ่านมาสู่ target site ได้ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตาม ก็จะทำให้สารออกฤทธิ์เหล่านั้นเห็นผลได้จริงค่ะ ต่อไปเรามาดูการรับประทานอาหารเสริมกันดีกว่าค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสริมเข้าไป ซึ่งสามารถอธิบายง่าย ๆ ด้วยหลัก ADME ตามนี้ค่ะ A ก็คือ absorption หรือการดูดซึม ซึ่งสารสำคัญนะคะจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดบริเวณทางเดินอาหารค่ะ D distribution ก็คือการกระจายนะคะ ซึ่งสารสำคัญจะถูกลำเลียงไปยังเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย หรือจุดเป้าหมายที่เราต้องการค่ะ M metabolism เมื่อสารสำคัญนะคะ เกิดการกระจายไปยังเนื้อเยื่อในส่วนต่างๆ แล้ว ส่วนหนึ่งของยาหรืออาหารเสริมที่อยู่ในกระแสเลือดนะคะ จะถูกร่างกายเปลี่ยนแปลงโดยเอนไซม์ที่ตับและอวัยวะอื่น กลายเป็นสารใหม่ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ E elimination เมื่อมีการทำร้ายสารแล้วนะคะ ร่างกายก็จะกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกผ่านทางปัสสาวะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การทานอาหารเสริมสิ่งที่เราโฟกัสเลยก็คือสารสำคัญจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดไปยังจุดเป้าหมายของเราได้ไหม และจะถูกทำลายก่อนที่จะดูดซึมหรือเปล่า ซึ่งจะเห็นได้ว่ากลไกของการทาสกินแคร์หรือรับประทานอาหารเสริม ก็จะมีอุปสรรคเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของนักวิจัยที่ต้องหาทางออกทำยังไงก็ได้ให้สารสำคัญเหล่านี้ออกฤทธิ์ต่อร่างกายให้ได้มากที่สุดค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วเอ้าแล้วสรุปการทาหรือรับประทานอาหารเสริมเนี่ยแบบไหนได้ผลกว่ากันคำตอบก็คือจุดประสงค์ในการบำรุงและตัวสารออกฤทธิ์นั้นๆค่ะ ทั้งการทาและการรับประทานนะคะ ก็มีข้อดีที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้สารอะไร ใช้บำรุงบริเวณไหนแล้วใช้ไปเพื่ออะไรค่ะยังไม่เห็นภาพยังงงกันอยู่ใช่ไหมล่ะเรามาดูที่ตัวแรกกันเลย ตัวอย่างเช่นวิตามิน A ซึ่งการรับประทานวิตามิน A นะคะ จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และช่วยบำรุงผิวให้มีสุขภาพที่ดีจากภายใน ซึ่งในส่วนของการรับประทานวิตามิน A เพื่อรักษาสิวนั้น ยังมีงานวิจัยออกมารองรับคือน้อยมากๆ และได้มีการวิจัยมาว่าให้ประสิทธิภาพในการรักษาสิวน้อยกว่าการทาอีกด้วยค่ะ เรามาดูวิตามินซีกันค่ะสำหรับการทานวิตามินซีนะคะ จะให้ผลดีก็เมื่อรับประทานเสริมภูมิต้านทานสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เป็นหวัด แต่ในส่วนของการบำรุงผิวพรรณนั้น วิตามินซีเป็นวิตามินที่สามารถละลายในน้ำได้ เมื่อเรารับประทานเข้าไปจะถูกย่อยสลาย และอาจเหลือความเข้มข้นไม่เพียงพอที่จะเข้าไปบำรุงผิว อีกทั้งนะคะ ยังถูกจำกัดในส่วนของการดูดซึมในลำไส้ด้วยค่ะสำหรับการทานวิตามินซีนะคะ มีงานวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วว่าการทาวิตามินซีให้ประสิทธิภาพมากกว่าการรับประทานถึง 20 เท่าเลยล่ะ ซึ่งวิตามินซีนะคะเป็นสารสำคัญที่ใช้ในการสังเคราะห์คอลลาเจนในชั้นผิว ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน และช่วยปกป้องผิวจากการโดนแสงแดดทำร้าย ดังนั้นการทาครีมที่มีส่วนผสมของวิตามินซีจะมีประสิทธิภาพเข้าไปออกฤทธิ์กับผิวโดยตรง เรามาดูการทำงานของวิตามิน B กันค่ะสำหรับการรับประทานวิตามิน B นะคะ จะมีความสำคัญในเรื่องระบบเผาผลาญระบบย่อยอาหาร ระบบไหลเวียนเลือด ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนลดความดันโลหิต บรรเทาอาการท้องร่วง ลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์สำหรับการทาวิตามิน B นะคะ เรามักได้ยินอีกชื่อหนึ่งที่เราคุ้นเคยมากๆเลยนั่นก็คือไนอาซินาไมด์สำหรับวิตามิน B เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการบำรุงผิวสูงเลยแหละ เมื่ออยู่ในรูปแบบทา ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ป้องกันการอักเสบของผิวชะลอการเกิดริ้วรอย ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็ช่วยลดสิวได้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่วิตามิน E นะคะ ประโยชน์ของวิตามิน E ก็คือป้องกันการแตกของเม็ดเลือด ป้องกันการอุดตันของเม็ดเลือด ต่อต้านอนุมูลอิสระ และป้องกันการอักเสบค่ะสำหรับการทาวิตามิน E นะคะ ซึ่งวิตามิน E เนี่ยสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายมาก นิยมใช้ในครีมบำรุงผิว อีกทั้งยังมีงานวิจัยออกมาว่าวิตามิน E สามารถลดความเสียหายของผิว เมื่อโดนทำร้ายจากแสง UV ได้ และช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายที่กิฟอยากยกตัวอย่างนะคะ ก็คือคอลลาเจน ซึ่งการรับประทานคอลลาเจนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์เมื่อรับประทานแล้วร่างกายสามารถดูดซึมได้ และยังมีการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในผู้ป่วยเพศหญิงที่เริ่มเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน พบว่าเมื่อรับประทานคอลลาเจนครบ 4 สัปดาห์ ส่งผลให้ริ้วรอยลดลง และมีประสิทธิภาพมากกว่าการทาค่ะสำหรับการทาคอลลาเจนนะคะ บอกก่อนว่าคอลลาเจนส่วนใหญ่จะมีโมเลกุลขนาดใหญ่นะคะ เมื่อทาแล้วจะซึมเข้าสู่ผิวได้ยาก หรือไม่สามารถดูดซึมได้เลย ซึ่งจะส่งผลให้คอลลาเจนชนิดทาผิวนะคะ กลายเป็นเพียงมอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น เหมือนทาครีมทาผิวทั่วๆไปนั่นแหละค่ะฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนก็เริ่มมองภาพออกกันแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นการทาหรือการรับประทานอาหารเสริมนะคะ ทั้งสองแบบนะคะก็ส่งผลต่อสุขภาพและความงามเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราต้องการโฟกัสให้สารเหล่านั้นนะคะ ช่วยในเรื่องอะไร ดังนั้นนะคะ ผู้บริโภคควรรู้เป้าหมายในการใช้ของตัวเราก่อน หากเรารู้เป้าหมายการใช้แล้วเราก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ได้เหมาะสมกับเราค่ะ และสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการสูตรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และให้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดแก่ผู้ใช้คอสเมเนียนะคะ พร้อมให้คำปรึกษาและพัฒนาสูตรจากโรงงานผลิตที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล และมีผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี พร้อมที่จะร่วมสร้างแบรนด์ไปสู่การประสบความสำเร็จในแบบฉบับของคุณ และหากใครสนใจนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้นะคะ เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้ก่อนเลยค่ะสำหรับวันนี้กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆให้คอสเมเนียด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ